ครับวันนี้มาพบกับร้าน PN Shop จันทบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาขอคุยเรื่องนี้หน่อยนะครับ การล้างคอไอดีนะ ที่สาเหตุหนึ่งที่ลูกค้าบางท่านไม่รู้นะครับ เรื่องการล้างคอไอดีนะครับหนึ่งบางทีลูกค้าแบบว่าไม่ได้อุด EGR ไปนะ ก็ทิ้งระยะยาว มันจะมีอาการเริ่มต้นประมาณแสนโลนะครับนี่มันก็จะดำประมาณนี้นะ ก็จะเกิดคราบเขม่านะครับนี่มันก็จะดำมันก็จะทำให้รถอืดนะครับหนึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับที่รถกินน้ำมันนะนี่นะครับสาเหตุหนึ่งก็มาจากนี้นะครับก็ฝังไอดีอุดตันนะครับ ก็เลยส่งผลให้รถอืดทำให้ห้องเครื่องเราสกปรกนะครับ พามาดูวิธีการล้างกับทางร้านเราแล้วกันนะครับ ที่ร้านเราได้รับ service นะครับ รับดูแลบริการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องล้อแม็กช่วงล่างจัดทรง หรือไม่จะเป็นพวกของแต่งต่างๆนะครับ หรือไม่พวกรวมถึงว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็รับทำหมดนะครับ service นะครับ ตอนนี้ที่ร้านเรา ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้าน PN Shop จันทบุรีนะครับ โทรเข้ามาได้เลยครับ 088-388-288 นะครับ อันนี้เบอร์ร้านนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะตัวนี้ หรือไม่ก็ฝากทางหน้าเพจเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะตัวนี้โอเคนะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ